นี่นะคะทุกคนสถานีสามยอดนะคะ ถ้าเรามารถMRT นะคะ เราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่คือสถานีละนะคะ แล้วเราก็เดินข้ามถนนมานะคะ แล้ว เราก็จะไปถึง อะไรนะ คลองโอ่งอ่างนะคะ สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสตะวันออกของชาวกรุงเทพนะคะ ก็ค่อนข้างจะสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ คือตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะอ๋อที่นี่เขาก็ถ้าเป็นวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เรามาตรงกับวันพฤหัสซึ่งมันยังไม่มีกิจกรรมอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีแสงสีที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ ตามไปเลยจ้า ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าขอบอกว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่วันนี้ก็จะมีบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโอ้ยน่าตื่นเต้น เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามอ่ะนะคะ มันก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ถ่ายรูปมันจะเป็นแบบว่า อะไรวะ ถนนอาร์ตสตรีทประมาณเนี้ยนะคะ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปกันเลย เดินยาวไหมคะ
จ้า
วันนี้เรามากันเยอะนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มี นี่ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โสนะคะ
จริงเหรอ
นี่ค่ะ พี่สาวของเรา
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
ดูเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ
เอ้า
พี่นัท
โอเค นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆรอบๆนี้ ค่ะทุกคน จ้าเอ๋นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ข้างหลังมันสวยมากๆเลย เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆอ่ะดูเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดู นี่ไงไงล่ะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ art street นะคะ ซึ่ง แนวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบภาพวาดฝาผนังเยอะมากๆนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ มันสวยจริงๆ เดี๋ยวพาเดินดู บรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่ง เห็นแล้วโคตรถูกใจเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลองดูนะคะ ที่นี่นะคะ คลองโอ่งอ่างนะคะ อยู่ไหนวะ <laughs> จำไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าสองข้างทางนี้นะคะสองข้าง ข้างล่างนี้จะเป็นคลองเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แล้วก็ เขาก็จะเปิดไฟรอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง จริงๆ สวยจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะ แล้วมันจะเป็น art street นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นแบบว่าภาพ สดใสอ่ะมีตั้งหลายเขาเรียกอะไร มีตั้งหลายบรรยากาศให้เราเลือกนะ จะเป็นแนววินเทจก็มีนะคะ จะเป็นแนวแบบว่า พวกเด็กเด็กอะไรอ่ะ บอกไม่ถูก <laughs> เอานะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว อินเดีย สวยๆนะคะ จะเป็นภาพวาดสวยๆ เป็นมุมแบบว่าให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะประดับไปด้วยไฟตลอดทั้งทางเลย นี่ดูเลยทุกคน เห็นไหม สวยจริงๆ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สวยกว่านี้อีก สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยนะ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะอ๋อลืมให้ดูบรรยากาศของคลองที่นี่นะคะ เหมือนเวนิสเลยอ่ะ สวยจริง เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นไงล่ะทุกคน สวยไหม เนี่ยมันสวยมากเลย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า พามาดูอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าฝั่งทางโน้นนะคะเขาก็จะมีภาพวาดเห็นไหมอย่างที่บอกเลย มีภาพวาดนะคะ อันนี้ก็คือ เดินไปจนจะสุดสะพานละ นะคะ เฉพาะด้านนี้นะ ก็จะสุดสะพานแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งมันก็จะเป็นภาพคนละแนวคนละสไตล์ จริงสวยงามมากนะคะถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คลองโอ่งอ่าง
ไม่ที่ตั้งที่นี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ตั้ง
สะพานเหล็กอ๋อสะพานเหล็กงงๆอยู่ว่ามันคือที่ไหน
สะพาน สะพาน
<laughs> ที่นี่คือสะพานเหล็ก ใช่ไหม
ใช่
อือฮึ ถ้าเราใช้เวลาเดินทางจากถ้าเรามาจากเอกมัยคิดว่าประมาณสัก
ให้นั่ง
Google Map
รถ MRT ลงที่สามยอด
MRT ลงสามยอดแล้วก็ขึ้นมาเดินข้ามถนนก็ถึงเลยใช่ไหมคะ
ข้ามถนน ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ไม่ใช่กรุงเทพเลยไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะคะแถวนี้ก็จะเป็นแบบว่าภาพที่เราเห็นตรงเนี้ย มันก็จะเป็นแบบแนวแขกๆเนาะ มันอยู่ตรงอะไรนะคะพาหุรัตอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ ใกล้สำเพ็งกะเพราแล้ว
ใกล้สำเพ็งกับพาหุรัตนะไอ้ที่เรามั่วก็ถูกนี่หว่า <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะกิจกรรมที่นี่นะคะก็จะมีให้ลงเรือนะคะตรงนี้น่าจะเป็นที่ลงเรือแต่ว่าเรือเนี่ยจะมี ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะถ้าใครมาเที่ยวก็ได้ลงเรือนะแต่วันนี้ไม่มีเรือให้นั่งนะคะ เพราะว่ามันตรงกับวันพฤหัสเอ้ยพรุ่งนี้นี่สิ ใช่ไหมอ้าว ไปกันหมดแล้ว นี่นะคะทุกคนสถานีสามยอดนะคะถ้าเรามารถMRT นะคะเราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะเนี่ย นี่คือสถานีละนะคะแล้วเราก็เดินข้ามถนนมานะคะแล้ว เราก็จะไปถึง อะไรนะ คลองโอ่งอ่างนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็คือหนึ่งข้ามถนนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา อันนี้ให้ดูก่อนนะคะเผื่อทุกคนจะมาถูกแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวหลงนะคะก็ เนี่ยค่ะกำลังพาเดินมาที่ ที่เที่ยวของเรานะคะก็คือคลองโอ่งอ่างนั่นเองนะคะเดินมาจากตรงสถานีสามยอดนะคะแต่อันนี้ก็คือหนึ่งไม่ได้มาจากตรงนู้นนะคะอันนี้ชี้ให้เห็นดูว่าถ้าเราจะมา ถ้าเราจะมานะคะเราก็ขึ้น MRT มาได้เลยนะคะตรงนี้มาง่ายค่ะไม่ยากไม่หลงด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ นี่นะคะมาง่ายมากก็มาถึงแล้วตรงนี้ สวยมากเลยอ่ะ
สะพานดำรงสถิต
ฮะ
สะพานดำรงสถิตเฮ้ยเขาจะเดินนะ
ตรงนี้ ชื่อว่าสะพานดำรงสถิต <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนี้ละเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่า ภาพวาดเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็มีความหลากหลายของมันเอง เอาละค่ะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นแต่ตอนนี้เราย้ายมาฝั่งนี้แล้ว นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินถอยหลัง <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะข้างหน้าก็จะมีแบบว่าที่ เขาเรียกอะไร ภาพวาดเหมือนกัน แต่ว่าสวยมากนะคะแต่ตรงนี้มันยังไม่มีอะไร ก็จะเป็นบ้านคน นี่นะคะคือฝั่งนู้นสวยจริง นี่นะคะทุกคน สวยจริง นี่ก็จะเป็นถ้ามาเที่ยวนะให้มาเที่ยวตอนกลางคืนนะได้บรรยากาศมากเลย แหวก
อีกพูด
อันเนี้ย เฮ้ยสตรีทฟู้ดเหรอไม่ใช่อะ
อาหารใช่มันไม่ปกติมันยังไม่ฟูดมันยังไม่เปิดนี่ไง
อันเนี้ย ภาพเนี้ยจะแบบแนวแบบฮิปฮอปอะพวกเด็กแบบ แรปๆหน่อยเนาะใช่ไหม
เออใช่ใช่
นั่นแหละ <laughs> จะบอกว่าสีมันสดมากทุกคนดูดิอ่ะ
แรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์
เนี่ยพวกเด็กแรปทั้งหลายอะชอบแนวนี้ก็มาแถวนี้นะคือแบบว่าพี่สาวเรายังไม่หยุด <laughs> ยังได้อีก ไปอีกอ่ะ เนี่ยนะคะ สวยจริงๆนะคะสีมันโคตรสดใสเลยอ่ะอยากให้ทุกคนมานะคะแถวนี้นะคะอย่าลืมนะคะลงที่สถานีสามยอดนะคะ แล้วก็ เดินข้ามถนนมาเลยพอขึ้นจากรถไฟใต้ดินนะคะก็เดินข้ามถนนขึ้นมาเลยนะคะก็จะเห็นนะคะที่นี่นะคะ ก็เดินข้ามสะพานมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
ปิดกล้องถามสวัสดีหน่อยสวัสดี
สวัสดีค่ะเร็ว ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน <laughs> ชื่อน้องอะไรคะ
ผักหวาน
ผักหวานนะคะผักหวานมาเที่ยวกับใครเอ่ย
มาใครบ้างคะ
มาใครหรอ
มาใครบ้างคะ
น้องทำท่างงอะ <laughs>
มินเนี่ยนโชว์แล้ว
มาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่
ไหนมินเนี่ยนมินเนี่ยน
ไหนวินเนียน
ไหนยิ้มเร็ว
โอ้โห มีวินเนียนด้วยนี่ไง bye bye หน่อย
บ๊าย บายค่ะยิ้มหวานบ้างดิ
bye bye ยิ้มหวาน อย่าลืมไปดูคลิปตัวเองนะ
ช่องอะไรคะ
นี่ค่ะ
FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ
โอ้เร็ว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 ทำท่าเยอะๆเลย
โอเค FC วัน
ทำสองมือเลยสองมือเลย
FC วันไทย
สองมือเลยลูกสองมือสอง
FC บอลไทยค่ะ
ไทย
มือ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะคะบอกนี้
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
พูดได้เดี๋ยวเจอกันค่ะ
<laughs> ทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
จะกลับแล้วเหรอคะ
ยังค่ะเดินเล่นไป
เดินเล่นก่อนค่ะ
อ๋อค่ะเพิ่งมาใช่ไหมคะ
เรื่อยๆค่ะ ค่ะสนุกค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกัน
ดีใจที่เห็นประเทศไทยเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าแนววิน่าจะเป็นวินเทจใช่ไหมวินเทจนะคะ แล้วก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ประมาณนี้นะคะ บอกเล่าเรื่องราว นะคะว่า มันมีอะไรบ้างนะคะ มีทั้งจริงๆแล้วตรงนี้มันก็จะมีของขายเยอะแยะเลยเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะมีของขายเยอะเลย แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะ อย่างที่บอกก็คือว่ามันจะมีวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ
วันนี้มา
ค่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นแบบว่าอย่างที่บอกก็คือภาพพวกนี้ก็จะเป็นแบบวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่เห็นไหม เฮ้ย <laughs> เขาถ่ายรูปกัน นี่ตากล้องอยู่นู่น ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ รักกดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ คอยติดตามกันดีๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างเอาใหม่